ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอ District Workshop ดี ดับเบิลยู ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการติดตามและรายงานผลการดำเนินงาน สพก ระดับจังหวัด ณ โรงแรมศิวารอยัล จังหวัดพัทลุง โดยมีนายปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ให้เกียรติร่วมกิจกรรม เพื่อมอบนโยบายในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร และแนวทางการแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรของจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วย นายสมนึกคงชู เกษตรจังหวัดพัทลุง หัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่าย เกษตรอำเภอและนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร เจ้าหน้าที่ธุรการ ระดับจังหวัด และระดับอำเภอรวม แปดสิบเจ็ด คน เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนงานนโยบายกรมส่งเสริมการเกษตรของจังหวัดพัทลุง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางการขับเคลื่อนภารกิจท้าทาย เจ็ด ประเด็นสำคัญ เพื่อการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงกับเป้าหมายแนวทางการพัฒนาการเกษตรของจังหวัดพัทลุง และรับฟังการบรรยายเรื่องระบบน้ำอัจฉริยะ โดยนายกมลพันธ์ อินฤทธิพงศ์ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพัทลุง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทางวิชาการเฉพาะด้านให้กับเจ้าหน้าที่
สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ขอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง โดยนายอนุวัฒน์ สงคง เกษตรอำเภอเมืองพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง จัดอบรมเกษตรกรเข้าสู่หลักการผลิตเกษตรปลอดภัยครั้งที่หนึ่ง ภายใต้โครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ แปลงนายวิเวก กาลวงศ์ สปก.เครือข่ายหมู่ที่ แปด ตำบลเขาเจียก อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง มีเกษตรกรเป้าหมาย หกสิบเก้า ราย จาก เก้า ชุมชน โดยมีนายสมนึกคงชู เกษตรจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมพบปะพูดคุยกับเกษตรกร ชี้แจงความเป็นมาของโครงการ และแนวทางขับเคลื่อนโครงการเพื่อพัฒนาเกษตรกร ให้มีความรู้ความเข้าใจในการผลิตสินค้าเกษตรในระดับที่ปลอดภัย ลดการใช้สารเคมี สามารถจัดการศัตรูพืชได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ได้มีการบรรยายให้ความรู้จากวิทยากร ในเรื่องแนวทางปฏิบัติการทำการเกษตรปลอดภัยตามมาตรฐาน จี เอ พี การวางผังแปลง การปลูกพืชผักปลอดภัย การใช้สารชีวภัณฑ์ ไตรโคเดอร์มา บิวเวอเรีย บี ที บี เอส ในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชทดแทนการใช้สารเคมี พร้อมทั้งศึกษาดูงานแปลงตัวอย่าง การเลี้ยงปลา การปลูกฝรั่ง กล้วย มะละกอ มะพร้าว และการปลูกพืชผักสวนครัว ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้ารับการอบรมเป็นอย่างมาก
สำนักงานเกษตรอำเภอศรีนครินทร์นำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอศรีนครินทร์จัดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำครั้งที่หนึ่ง ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยจัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกรผู้นำด้านการปลูกพืชผัก ณ สพก.เครือข่ายหมู่ที่ สี่ ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง โดยมีหลักสูตรการเรียนรู้การทำการเกษตรปลอดภัยตามหลักปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหาร และฝึกปฏิบัติการผลิตและใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อลดการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคพืช เป็นการเสริมสร้างศักยภาพของเกษตรกรผู้นำ ให้สามารถบริหารจัดการพื้นที่และสินค้าได้อย่างเหมาะสม สามารถเป็นต้นแบบและขยายผลสู่ชุมชนต่อไปวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอศรีนครินทร์ จัดอบรมเกษตรกรเข้าสู่หลักการผลิตพืชปลอดภัยครั้งที่หนึ่ง ภายใต้โครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ แปลงเกษตรกรต้นแบบของนายเหวียนชูสุข ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง โดยมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องแนวทางการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหาร การผลิตและการใช้สารชีวภัณฑ์ พร้อมทั้งมีการศึกษาดูงานแปลงต้นแบบ เพื่อให้สมาชิกได้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำหลักการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีไปปรับใช้ในแปลงของตนเองต่อไป
เกษตรป่าพยอมเสนอข่าวเด่นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก มิถุนายน นายชันชัยเพชรคงเกษตรอำเภอป่าพยอมมอบหมายให้นายธีรพัฒน์ทองศรีดำ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนให้คำแนะนำแปลง จี เอ พี พร้อมสำรวจและสอบถามสถานการณ์แปลงสถานการณ์ไม้ผล ของเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนพื้นที่หมู่ที่สาม บ้านบางเหรียง ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง จากการสังเกตและสอบถามพบว่าในทุกพื้นที่มีทุเรียนให้ผลผลิตประมาณร้อยละสามสิบ ด้วยผลกระทบจากสภาพอากาศภัยแล้งในเดือนมีนาคมถึงเมษายน ซึ่งอยู่ในระยะติดผล ขาดแคลนน้ำ ทำให้เกิดการทิ้งผลของต้นทุเรียน และคาดว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ยี่สิบ มิถุนายน นายชันชัยเพชรคงเกษตรอำเภอป่าพยอม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอป่าพยอม จัดอบรมเกษตรกรเข้าสู่การผลิตเกษตรปลอดภัยครั้งที่หนึ่ง ภายใต้โครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สพก.อำเภอป่าพยอม สวนเกษตรทองคำ โดยมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องแนวทางการทำเกษตรปลอดภัยตามมาตรฐาน จี เอ พี ฝึกปฏิบัติการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พร้อมศึกษาดูงานแปลงตัวอย่างการปลูกผักยกแคร่ ซึ่งในการจัดอบรมครั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจ ในการผลิตสินค้าเกษตรในระดับที่ปลอดภัย ลดการใช้สารเคมี สามารถจัดการศัตรูพืชได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสมทวินรัตนรังสี เกษตรอำเภอป่าบอน พร้อมด้วยนางสาวดวงเนตรแก้วพันธ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอป่าบอน จัดทำเวทีโฟกัสกรุ๊ป ครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสรุปข้อมูลการประเมินสถานการณ์ผลผลิต ในแปลงพยากรณ์ไม้ผลของอำเภอป่าบอน โดยสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ทุเรียนมีเนื้อที่ให้ผลผลิตจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไร่ จะให้ผลผลิตทั้งหมด สี่สิบเก้า ตัน โดยผลผลิตออกมากที่สุดในช่วงเดือนสิงหาคม ร้อยละ หกสิบ เดือนตุลาคม ร้อยละ สามสิบห้า และเดือนกรกฎาคม ร้อยละ ห้า ของผลผลิตทั้งหมด มังคุดมีเนื้อที่ให้ผลผลิตจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไร่ และจะให้ผลผลิตทั้งหมด สี่สิบแปด ตัน โดยประเมินว่าในช่วงกรกฎาคมจะมีผลผลิต ร้อยละ หกสิบ เดือนกันยายน ร้อยละ ยี่สิบ ของผลผลิตทั้งหมด สาม เงาะ มีเนื้อที่ให้ผลผลิตทั้งหมด หกสิบสาม ไร่ คาดว่าจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดประมาณ สิบหก ตัน โดยในเดือนตุลาคมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ เดือนสิงหาคม ร้อยละ สิบ และลองกองมีเนื้อที่ให้ผลผลิตทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม ไร่ คาดว่าจะมีผลผลิต ยี่สิบสาม ตัน โดยมี ผลผลิตออกสู่ตลาด ในเดือนตุลาคมร้อยละ เจ็ดสิบแปด และเดือนกรกฎาคมร้อยละ ห้า ของผลผลิตทั้งหมด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสมทวินรัตนรังสี เกษตรอำเภอป่าบอน มอบหมายให้นางสาวดวงเนตรแก้วพันธ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอป่าบอน จัดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำ ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ประจำปีงบประมาณ สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบ่มเพาะเกษตรกร เตรียมพร้อมไปสู่การเป็นผู้ประกอบการ เน้นการเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรให้สามารถบริหารจัดการพื้นที่และสินค้าได้ โดยบูรณาการร่วมกับ สพก.เครือข่ายอนุรักษ์พื้นที่นาข้าว นายพิทูลจรุนรัตน์ เน้นการทำการเกษตรแบบพอเพียง และนางสาวเสาวณีพลอยดำ นักวิชาการ พาณิชย์ชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและประกอบธุรกิจการค้าและการตลาด สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุง ในหัวข้อการขายและการวางแผนการตลาด โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สิบเก้า คน ณ ที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่สละตำบลหนองธง หมู่ที่สอง ตำบลหนองธง อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง
สำนักงานเกษตรอำเภอบางแก้ว รายงานข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนนี้มีข่าวเด่นอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ นางปวีณา นินมาศ เกษตรอำเภอบางแก้ว พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ขับเคลื่อนงานกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนวัดลอน โดยร่วมกับผู้นำชุมชนและหน่วยงานในพื้นที่ สนับสนุนปัจจัยการผลิต แนะนำการดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตร และร่วมกิจกรรมกับกลุ่มยุวเกษตรกร การลงแปลงปลูกผัก ปรับปรุงโรงเรือนเพาะเห็ด และปล่อยปลาในบ่อเลี้ยงปลา การดำเนินงานดังกล่าวเป็นไปตามแนวทางการดำเนินงานตามภารกิจสำคัญของกรมส่งเสริมการเกษตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนายุวเกษตรกรให้มีความรู้และทักษะ ด้านการเกษตร เสริมสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มให้ยั่งยืนต่อไป และวันที่ สิบเก้า มิถุนายน เกษตรบางแก้ว จัดกระบวนการเรียนรู้เสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำการปลูกกล้วยหอมทอง จำนวน สิบ ราย โดยมีหลักสูตรการเรียนรู้เรื่อง บี ซี จี กับการพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืน การติวเข้มมาตรฐาน จี เอ พี พืช แปด ข้อ และร่วมกันจัดทำปฏิทินการผลิตไม้ผล กล้วยหอมทอง เพื่อเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำ ให้สามารถบริหารจัดการพื้นที่ และสินค้าได้อย่างเหมาะสม สามารถเป็นแปลงตัวอย่าง ขยายผลเผยแพร่สู่ชุมชนได้อย่างยั่งยืนต่อไป
สำนักงานเกษตรอำเภอเขาชัยสน รายงานข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวทิติมาเจียมสวัสดิ์ เกษตรอำเภอเขาชัยสน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเขาชัยสน จัดอบรมเกษตรกรเข้าสู่หลักการผลิตเกษตรปลอดภัยครั้งที่หนึ่ง ภายใต้โครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัยประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ณ แปลงของนายทวีจันทร์ขาว หมู่ที่ สิบสาม ตำบลโคกม่วง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ ความเข้าใจในการผลิตสินค้าเกษตรในระดับที่ปลอดภัย ลดการใช้สารเคมี และระดับที่ไม่มีสารเคมีปนเปื้อน หรือเกษตรอินทรีย์ และสามารถจัดการศัตรูพืชอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้สามารถผลิต ขยาย และใช้สารชีวภัณฑ์ เพื่อควบคุมศัตรูพืชทดแทนการใช้สารเคมี ลดการปนเปื้อนสารเคมีทางการเกษตร ตามแนวทางเกษตรอินทรีย์ ซึ่งมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องแนวทางปฏิบัติการทำเกษตรแบบอินทรีย์ การจัดการดินและปุ๋ย วิธีการผลิตปุ๋ยไอโคฟิต และศึกษาดูงานภายในแปลง
สำนักงานเกษตรอำเภอปากพยูนเสนอข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน เกษตรปากพยูนเชิญชวนเกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดอบรมเกษตรกรหลักสูตรการพัฒนาการผลิตเกษตรปลอดภัยครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย ณ แปลงตัวอย่างนายพนมอินทรีหมู่ที่ห้า ตำบลดอนประดู่ เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ความเข้าใจในการผลิตสินค้าเกษตร ในระดับที่ปลอดภัยลดการใช้สารเคมี และสามารถจัดการศัตรูพืชได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ติดตามสถานการณ์หนอนหน้าแมวในแปลงปาล์มน้ำมัน ในพื้นที่หมู่สอง ตำบลเกาะนางคำ หลังจากให้คำแนะนำในการป้องกันกำจัด ซึ่งในขณะนี้ไม่พบการระบาดของหนอนหน้าแมวในแปลง และยังคงเน้นย้ำให้เกษตรกรเฝ้าระวังและหมั่นคอยตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอ ติดตามสถานการณ์การระบาดของแมลงวันพริก ในแปลงของเกษตรกรผู้ปลูกพริก หมู่ที่แปด ตำบลเกาะหมาก เจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำเบื้องต้นเพื่อจัดการภายในแปลง
เลยคุณไม่ตกดูล้นไม่อย่างล้นเลยนะพอคุณตกซึ่งนี่มันมาเป็นเมฆอย่างนี้นี่ต้องตั้มเก็บนี่เก็บอยู่เลยเก็บออกเนี่ยครับเก็บออก
ประชุมจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียน ณ โรงเรียนบ้านท่าเนียนหมู่ที่สาม ตำบลเกาะนางคำ โดยมีการชี้แจงรายละเอียดการจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกร พร้อมทั้งมีการคัดเลือกคณะกรรมการกลุ่มยุวเกษตรกร และฝึกการเปิดสภากลุ่มยุวเกษตรกร
รายงานข่าวเด่น ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดอบรมเกษตรกรเข้าสู่หลักการผลิตเกษตรปลอดภัยครั้งที่หนึ่ง ภายใต้โครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ แปลงตัวอย่างของนายยงยุทธหนูอักษร หมู่ที่สาม ตำบลสมหวัง อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สี่ ชุมชน รวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ราย โดยมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องแนวทางปฏิบัติการทำการเกษตรปลอดภัยตามมาตรฐาน จี เอ พี และการบรรยายจากนายยงยุทธหนูอักษร เกษตรกรเจ้าของแปลงตัวอย่างมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งเป็นแปลงเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมะพร้าว และแปลงเกษตรอินทรีย์ที่ผ่านการรับรองแปลงแรกและแปลงเดียวของอำเภอกงหรา เรื่องแนวทางการจัดการแปลงเพื่อขอรับรองแปลงเกษตรอินทรีย์ และเยี่ยมชมแปลงตัวอย่าง พร้อมทั้งบรรยายแนวทางการตลาดที่เหมาะสมกับสภาพสังคมยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นสังคมออนไลน์ ที่มีความสะดวก รวดเร็ว และสามารถกำหนดราคาเองได้
แต่เนี่ยเราที่มาว่าทำไมถึงเลือกแปลงนี้มาเป็นแปลงตัวอย่างนะคะ เพราะว่าพี่ปูจะผ่านเกษตรอินทรีย์แล้วได้มาตรฐานแล้วตอนนี้นะคะ เป็นแปลงเดียวของอำเภอกงหรา
สำนักงานเกษตรอำเภอควนขนุน ขอนำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอควนขนุน ภายใต้การนำของนายสรรเสริญบุญสนิทเกษตรอำเภอควนขนุน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ได้จัดกิจกรรมอบรมเกษตรกร หลักสูตรการพัฒนาการผลิตเกษตรปลอดภัย โครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย ภายใต้โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดพัทลุง ณ แปลงของนายธวัชชัยนาควิโรจน์ ตำบลตโนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง โดยกิจกรรมประกอบด้วยการเจาะเลือดตรวจสารเคมีตกค้าง ให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมการอบรม การถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิตพืชปลอดภัยตามมาตรฐาน จี เอ พี และการผลิตพืชอินทรีย์ รวมทั้งกิจกรรมการฝึกผลิตชีวภัณฑ์ทางการเกษตรเบื้องต้น ซึ่งได้รับความสนใจจากเกษตรกรเป็นอย่างมาก ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายสมนึกคงชูเกษตรจังหวัดพัทลุง พบปะเกษตรกรที่เข้าร่วมการอบรม รวมทั้งได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนอำเภอควนขนุน สวนเกษตรตองคำ อำเภอป่าพยอม และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตโนดด้วน ที่ได้สนับสนุนเจ้าหน้าที่และเครื่องมือสำหรับตรวจสารเคมีตกค้างในเลือดอีกด้วย สำนักงานเกษตรอำเภอควนขนุน ขอขอบคุณครับ
สำนักงานเกษตรอำเภอตะโหมด ขอเสนอข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน เกษตรตะโหมด มุ่งพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรประชาบำรุง วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา นางวราพรชายเกตเกษตรอำเภอตะโหมด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตะโหมด ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะวิสาหกิจชุมชน ด้านการบริหารการจัดการผลิตสินค้าเกษตรแปรรูป ภายใต้โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร โดยมุ่งพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรประชาบำรุง เพื่อยืดอายุการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ และทำให้บรรจุภัณฑ์น่าดึงดูดใจลูกค้ามากขึ้น ซึ่งวิสาหกิจชุมชนนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ เก้า ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง
สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบรรพตสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ไหน ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยครับ พี่สุรีนะครับ เกษตรอำเภอศรีบรรพตนะครับ ได้มอบหมายให้นายนครชูช่วยนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยเกษตรกรผู้มีความสนใจในการผลิตผลผลิตทุเรียนนะครับ ได้ไปศึกษาดูงานนะครับ ผมในแปลงทุเรียนของพี่เล็กนะครับ ผมประธานแปลงใหญ่ทุเรียนบ้านโพเลนะครับตำบลเขาปู ซึ่งพี่เล็กได้มีการสาธิตการโยงกิ่งทุเรียนนะครับ แล้วก็วิชาในการดูแลสวนทุเรียนต่างๆครับ
เนี่ยมันเป็นลูกแล้วมันมีแหนแบบนี้นี่จะให้เอาออกได้เลยไหม
อันนี้ต้องเอาทิ้งต้องขยันเพราะว่ามันทิ้งอาหารนะครับมันทิ้งอาหารกับลูกพวกนี้ครับคือไม่มีไม่มีประโยชน์
อ๋อ อ๋อ
แล้วทางใบพี่เล็กใช้ตัวไหนอะครับ
เนี่ย
ครับผม
ทางใบตอนนี้ผมก็ใช้อาหารเฉยๆพวกอาหารอย่างพวกนี้แหละ แคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมนั่นแหละฉีดทางใบแล้วก็ตัวนั้นเนี่ย เพื่อ ให้เขามีอาหารส่งกลับไปเลี้ยงลูกได้อีกครับ
อันนี้เป็นวิธีการโยงกิ่งกิ่งแม่นะครับ อันนี้ต้องมัดปมเอาไว้ให้มันชิดกับต้น
ครับ อ่า
ไม่มัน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 สีสีกิ่งใช่ไหมครับ
มันกินเนื้อ
ขอบคุณพี่เล็กนะครับนายวิทิสันมิตรพันธ์นะครับ ประธานแปลงใหญ่กลุ่มทุเรียนบ้านโพเลตำบลเกาะปูอำเภอศรีบรรพตนะครับ ที่ให้ความรู้ในการดูแลรักษาต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็การโยงกิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็อำเภอศรีบรรพตต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ